สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดามจะพาเพื่อนๆมาชมวัดอินเดียเนาะค่ะเนาะ มาชมวัดอินเดียกัน นี่ก็จะอยู่ริมทะเลเนาะค่ะเนาะอยู่ริมทะเล อ่า หลังจากที่นั่งเรือมาประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ ก็นี่แหละค่ะ ก็จะมาไหว้พระกันไหว้พระ มาวัดอินเดียกันเนาะค่ะเนาะนี่คือวัด วัดอินเดียนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีคนมาไหว้มากราบไหว้กันนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นวัดที่อยู่ริมแม่น้ำนะคะ เป็นวัดที่อยู่ริมแม่น้ำบรรยากาศริมแม่น้ำนี่จะเป็นวัดเนาะค่ะเนาะนี่ก็จะมีพ่อใหญ่บ้านพ่อใหญ่บ้านลงไปแล้วค่ะ พ่อใหญ่บ้านลงไป เอาคุณพ่อสวัสดีหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพ่อมาไหว้พระใช่ไหมคะ
วัด
วัดอินเดีย โอเค
วัดอินเดียวัดกาลีอามา
วัดกาเรียมา นี่คือบริเวณวัดนะคะ วัดจะอยู่ ข้างหลังเนี่ยก็จะติดเขาเนาะค่ะเนาะ ข้างหลังนี้จะติดเขานะคะ วัดอินเดีย อ่า นี่ค่ะ มาไหว้พระกันพี่น้องคะ มาดามมาไหว้พระกัน พามาไหว้พระ นี่ ตรงนู้นก็จะเป็นเรือ นี่ก็จะเป็นแม่น้ำนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ Turn me only I on the just now then show already. ทะเลข้างหลังจะเป็นแม่น้ำนะคะ ข้างหลังจะเป็นแม่น้ำนี่ก็จะเป็นวัดข้างหลังก็จะติดเขานะคะ หลังวัดก็จะติดเขาด้านหน้าก็จะติดแม่น้ำนะคะ เห็นไหมคะบรรยากาศสวยงาม พาเพื่อนๆมาชม คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมวัดเนาะค่ะเนาะมาชมวัดกันนะคะ ก็ถึงเวลาสิกลับแล้วเนาะค่ะถึงเวลาจะกลับแล้วพ่อใหญ่บ้านก็กำลังเดินขึ้นรถนะคะ ไปขึ้นรถมาดามก็จะกลับบ้าน มาไหว้พระกันพี่น้องค่ะ เพิ่นว่าวัดนี้มันศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะเนาะวัดนี้มันศักดิ์สิทธิ์ อยู่ริมแม่น้ำเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิหมุนให้เพื่อนๆเบิ่งอีกทีนึง อยู่ริมแม่น้ำค่ะเนี่ยค่ะบรรยากาศเนาะค่ะเนาะนี่ก็จะมีคน อินเดียอ่ามาไหว้กันมาไหว้กันนะคะมาไหว้กันมาขอพร จากวัดนี่เนาะค่ะเนาะผู้ลางคนก็ถือเลขถือหวยรวยเบอร์เนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะก็สิมีเรือก็จะมีเรือ บรรยากาศดีๆพี่น้องคะถ้าใครมีโอกาสก็มาเที่ยวนะคะ อ่าวัดนี้อยู่ในประเทศมาเลเซีย โอเคเนาะค่ะเนาะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ละค่ะสวัสดีค่ะ